สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วกับหนึ่ง Channel USA ค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ สบายดีกันบ่คะพี่น้อง ข้อยก็สบายดีค่ะ บ้านข้อยก็หนาวหนาวพี่น้อง ผิงไฟนะ เปิดไฟผิงอะแหม <laughs> มันหนาวเนาะ อยู่เมืองหนาว สิเข้าหน้าร้อนแล้วเด้พี่น้อง แต่มันก็ยังหนาวอยู่คือเก่า บ้านข้อยนะแหม เอลอนมานอนพี่น้อง ข้อยแอบตัดผมให้มัน โอ้ย ว่าเป็นคนป่วยเลยลูกข้อยตอนนี้ <laughs> กะตัดมันนอนแหมพี่น้อง มันบ่ฮู้ว่าสิตัดทรงจั่งใดนะ หนีบไปทั่วนะ <laughs> มันก็เลยออกมาคือจั่งคนป่วย คือจั่งแมงสาบกัดผมตอนนี้ ผัวยังบ่ทันได้เห็นอยู่ <laughs> โอ้ย จักสิซ่อมให้จั่งใดจั่งสิกลับคืนมาเนาะ ทรงผมก็ได้ กว่าสิยาวใช้เวลาอีกโดนเติบอยู่ดอก มื้อเช้านี้เห็น FC ที่น่ารักมาคอมเมนต์เนาะ จะว่า ว่าข้อยแหมพี่น้อง พอลงท้ายพอชมข้อยจั่งซี้นะ ข้อยก็เลยบ่ฮู้ว่าลาวชมข้อยคือลาวว่าข้อย <laughs> FC ที่น่ารักก็ได้เนาะ เฮ็ดให้ข้อยสับสนเด้นี่ว่า เจ้าชมข้อยหรือเจ้าว่าข้อย <laughs> ข้อยอ่านทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะ บ่ว่าผู้ใดเขียนมาก็อ่านเบิดจ้ะพี่น้อง อ่านทุกท่านนะคะ ที่เขียนคอมเมนต์เข้ามานะจ๊ะเนาะ ขอบคุณ FC ใหม่เด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามข้อย ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณ FC เก่านำค่ะ ที่ยังอยู่นำกันนะจ๊ะ <laughs> อยู่นำกันตั้งแต่ใดแต่ใดมานะจ๊ะ FC เก่า <laughs> มื้อนี้มีเรื่องจะมาเล่าสู่ฟังจ้ะพี่น้อง ข้อยนะ พาลูกไปเล่นสนามเด็กเล่นพี่น้อง อยู่นี่ล่ะ อยู่ใกล้ๆ บ้านข้อยนี่ล่ะ ไปกับสามีนะจ้ะพี่น้อง แล้วบาดทีนี้ก็มีป้าสองคน เพิ่นก็นั่งคุยกันอยู่หั่นล่ะจ้า ข้อยก็บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นเป็นคนไทย ตอนแรกข้อยคิดว่าเพิ่นเป็นพวกฟิลิปปินส์นะ เพราะว่าคนฟิลิปปินส์กับคนไทยหน้าตามันจะคล้ายๆ กันนะพี่น้อง เบิ่งปุ๊บนี่เขาสิว่าคนไทยเลย เบิ่งปุ๊บก็สิว่าเป็นฟิลิปปินส์เลย ประมาณนี้ <laughs> ส่วนมากข้อยนี่คนจะทักว่าเป็นฟิลิปปินส์นะพี่น้อง นั่นล่ะจ้ะ ลูกข้อยก็ไปเล่นป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆ ลาวหั่นล่ะ แล้วข้อยก็เลยเว้าภาษาไทยกับลูกนะจ้ะ ลาวเลยเอิ้นใส่ข้อย ลาวเลยว่า โตเป็นคนไทยเหรอ จั่งซี้นะ เพิ่นเว้าภาษาไทยเด้อจ้ะ ข้อยแปลลาวให้พวกเจ้าฟัง <laughs> ข้อยก็เลยตอบเพิ่นไปว่าแม่นค่ะ เป็นคนไทยจั่งซี้นะ เพิ่นก็ทักข้อยเนาะ โตมาอยู่นี่โดนแล้วบ่ ก็เลยบอกเพิ่นว่ามาโดนแล้วค่ะ จั่งซี้นะ มากับไผล่ะนาง เพิ่นว่าจั่งซี้ บอกว่ามากับสามีค่ะ สามีเบิ่งลูกอยู่ตรงนั้นก็เลยซี้ให้เพิ่นเบิ่งนะ พอเพิ่นแนมเบิ่งผัวข่อยซ้ำแท้เท่านั้นล่ะพี่น้อง เพิ่นทักข่อยเลย เพิ่นว่า ป๊าด ผัวโตยังน้อยอยู่เดะน่ะ ยังหนุ่มยังแน่นอยู่น่ะ แบบยังเป็นเด็กน้อยอยู่น่ะ ให้โตระวังเด้อว่าซั่น ผัวโตน่ะสิไปมีเมียใหม่เด้ว่าซั่น มันยังหนุ่มอยู่เดะน่ะว่าซั่น มันเชื่อใจบ่ได้เด้อ เพิ่นว่าจั่งซี้ คนหนุ่ม เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นมาทักข่อยนะพี่น้อง ข่อยก็ไปบ่เป็นเลยเนาะ ข่อยก็ว่าบ่ดอกค่ะ สามีฮักข่อย ข่อยก็ว่าจั่งซี้ ลาวว่า อย่าสุไปเชื่อมันเด้อ ซุมนี่มันตั๋วเด้น่ะ โตอย่าไปเชื่อมัน เดี๋ยวมันเห็นคนงามๆน่ะ มันก็ปาโต มันก็ถิ่มโตไปเอาคนงามทั้งนั้นแหละว่าซั่น ไผๆก็มักคนงามทั้งนั้นแหละ ลาวว่าจั่งซี้นะ ข่อยก็เลยว่า อ๋อค่ะ ข่อยก็เลยว่าจั่งซี้ ขอตัวก่อนเด้อค่ะ ข่อยว่า ข่อยก็แล่นต่อนำลูกข่อยนะพี่น้อง เพราะว่าถ้าคุยนานไปหั้นก็สิโดนลาวเว้าหลายกว่าหั้นนะพี่น้อง พวกเจ้าไปพ้อกันครั้งแรก พวกเจ้าสิกล้าทักคำนี้บ่ ลูกหยุมหัวกันล่ะพี่น้องอยู่เทิงๆ <laughs> บัดทีนี้ข่อยก็เลยว่า ทักแบบว่าแนวบ่เป็นตาทักน่ะแหมพี่น้อง แบบคนเพิ่งรู้จักกันจั่งซี้นะ พี่น้องจ๋า ผู้ชายน่ะมันคือกันอยู่จ้ะพี่น้อง คือกันทั้งโลกเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่านิสัยมันจะบ่คือกันเด้พี่น้อง ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูของครอบครัวนั้นๆ แล้วก็นิสัยของผู้ชายนำเด้พี่น้อง เพิ่นอาจจะไปพ้อผู้ชายเจ้าชู้นะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็เลยเอามาบอกเฮาจั่งซี้นะ โดยที่ว่าคู่เฮาก็ยังดีๆอยู่ บ่ได้มีอิหยังจั่งซี้พี่น้อง พอมีคนมาทักแล้วมันเฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าเฮาบ่ชอบนะพี่น้อง มันบ่แม่นคือจั่งที่เพิ่นบอกมาจั่งซี้ ทุกคู่พี่น้องเขาจะรู้นิสัยของแฟนเขาทั้งนั้นจ้ะ ว่าเป็นคนจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ บางคนก็เจอแฟนเจ้าชู้ บางคนก็เจอแฟนเจ้าอารมณ์ บางคนก็เจอแฟนขี้หวง บางคนก็เจอแฟนขี้คร้าน บางคนก็เจอแฟนแบบหลากหลายนะพี่น้อง มันมีหลากหลาย มันก็ขึ้นกับว่าเฮาน่ะสิไปพ้อคนจั่งใด ไปพ้อคนแบบใดนะพี่น้อง การที่เจอแบบใดก็บ่สำคัญ แต่ไปเจอคนเจ้าชู้นี่หนักพี่น้อง ผู้ชายที่เจ้าชู้ ที่ว่าเห็นผู้หญิงงามๆแล้วเลิกเฮาไปเรื่อยๆ เลิกไปเรื่อยๆนี่ ผู้ชายพวกนี้คือเขาบ่อยากมีครอบครัวพี่น้อง เขาจะเห็นคนงามเขาก็ไปเรื่อยๆ โดยที่ว่าเขาบ่ได้สนใจเมียเลย หรือว่าลูก หรือคนที่เขาอยู่นำหั้นนะ คือผู้ชายจั่งซี้เขาจะบ่ได้คิดอยากจะอยู่นำไผแบบถาวรนะ ถ้าคนเจ้าชู้มันสิอยากไปเรื่อยๆนะ ไปหาผู้หญิงงามไปหน้าจั่งซี้นะ แต่ว่าคู่เฮา เฮาก็ฮู้อยู่แล้วว่าคู่เฮาเป็นแนวใด มันบ่เป็นคือจั่งเพิ่นเว้าแหมพี่น้อง แล้วเพิ่นมาทักเฮาจั่งซี้ มันรู้สึกว่ามันจั่งใดล่ะ ข้อยก็บอกบ่ถูก <laughs> มันรู้สึกว่ามันสะอึกแล้วมันไปเว้าต่อบ่ได้จั่งซี้นะพี่น้อง โดนทักแนวนี้โดยที่ว่าเพิ่นเห็นแฟนข้อยยังเด็กน้อยนะพี่น้อง แฟนข้อยน่ะเพิ่นอายุ 43 ปีพี่น้อง แต่ว่าหน้าตาลาวคือคนอายุ 30 จั่งซี้ ลาวเบิ่งเด็กน้อยน่ะพี่น้อง บางคนก็อายุแบบว่า 30 หน้าไป 45 50 ก็มีจั่งซี้นะ มันเบิ่งหน้าตาบ่ได้เด้พี่น้อง <laughs> บางคนหน้าไปก่อนอายุนะ บางคนก็อายุน้อย แต่หน้าไปไกลแล้วจั่งซี้ บางคนอายุหลาย บางคนอายุหลายแต่หน้าเด็กน้อยจั่งซี้ก็มีนะ คือข้อยนี่ส่วนมากคนจะทักว่าข้อยอายุ 30 นะพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ทักว่าข้อยอายุ 30 <laughs> ทั้งที่ข้อยก็เฒ่าแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง ถ้าข้อยก็เฒ่าแล้วล่ะ <laughs> แล้วก็ผู้ชายเจ้าชู้นี่ ฝรั่งน่ะมีบ่ ข้อยบ่รู้เด้อพี่น้อง เรื่องว่าฝรั่งเจ้าชู้บ่ กะฟังแต่คนมานั่นล่ะจ้ะ ฟังผู้นี้ผู้นั้นมาว่าฝรั่งเจ้าชู้จั่งซี้ มันก็คงสิมีอยู่จ้ะ แต่ข้อยบ่เคยได้ไปอยู่ในตรงจุดที่ว่าเห็นตรงนั้นไงพี่น้อง ข้อยก็เลยบอกบ่ได้ เพราะว่าแต่ข้อยสัมผัสได้คือผู้ชายไทยน่ะพี่น้องจะเจ้าชู้จั่งซี้ แต่ฝรั่งมีบ่ข้อยบ่ฮู้พี่น้อง มันก็สิมีอยู่หั้นล่ะ เพราะว่าข้อยน่ะบ่พ้อผู้ใดพี่น้อง ข้อยอยู่แต่บ้านนะ ข้อยบ่ได้ออกไปโลกภายนอกนะพี่น้อง ข้อยก็เลยบ่รู้ว่าโลกภายนอกฝรั่งเขาเป็นจั่งใดนะ ข้อยบ่ได้ไปสัมผัสตรงนั้น ข้อยก็เห็นแต่ผัวข้อยคนเดียวจั่งซี้กับข้างบ้านจั่งซี้นะ ก็ฟังจากคนที่เพิ่นว่านี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าพูดถึงว่าถ้าเฮาสิไปทักผู้นั้นผู้นี้ไปทั่วทีปทั่วแดนน่ะพี่น้อง แบบว่าข้อยก็บ่ฮู้คือกันว่าคิดจั่งใดจึงทักคนอื่นแบบนั้น ทั้งที่ว่าคู่เขาก็ดีๆ กันทั้งนั้นนะ แต่เฮาไปทักเขาจั่งซี้ เพราะว่าสงสัยลาวมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับลาวเรื่องจั่งซี้นะ ลาวเลยต้องทักเฮาจั่งซี้นะ เพราะว่าที่ว่าลาวทักข้อย เพราะว่าลาวว่าผัวข้อยนั่นเบิ่งเด็กน้อย แบบสิมักผู้หญิงคนงามๆ หั้นนะพี่น้อง คือว่าเจอผู้หญิงงามแล้วก็ไปหน้าจั่งซี้นะ ข้อยกับผัวข้อยเนี่ยก็ตกลงคุยกันนะจ้ะ ก็สิอยู่กันจนเฒ่าจนแก่นั่นล่ะจ้ะ จนตายจากกันเนาะจ้ะเนาะ อาจจะตายจากกันเฒ่าหรือตายจากกันจักปีก็บ่ฮู้เนาะจ้ะ แต่หลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันเนาะจ้ะ เรื่องอนาคตก็ปล่อยมันเป็นของเรื่องอนาคตจ้ะ สิไปเลิกกันตอนเฒ่าหรือสิไปเลิกกันตอนใดก็ซ่างเนาะจ้ะเนาะ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคต ตอนนี้คือว่าเฮาแบบดีแล้วจั่งซี้นะ แต่ว่าจักไผก็บ่ฮู้ อยู่บ่อยู่ก็มาทักเฮาจั่งซี้นะ มันรู้สึกว่า มันบ่สมควรจะมาทักเฮาแหมพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงกัน หมู่พวกกัน หรือว่าผู้ใดก็ซ่าง มันบ่แม่นคำที่ว่าจะไปทักคนอื่นเด้อพี่น้อง คำแนวนี้ แต่ว่าข้อยน่ะบ่กล้าไปเว้ากับลาวดอก เพราะว่าเบิ่งแล้วสองยายน่ะเป็นตาเว้าเก่งนะพี่น้อง ข้อยคงจะเว้าบ่สู้ลาวดอก <laughs> และอีกอย่างหนึ่งข้อยก็บ่อยากเว้านำแล้ว ข้อยสะอึกแต่คำที่ลาวทักข้อยแล้วนะพี่น้อง ข้อยก็บ่ฮู้ว่าลาวไปหั้นบ่อยบ่เนาะ ข้อยก็ไปดู๋จ้ะพี่น้อง พาลูกไปเล่นนะ แบบมื้อใดแดดดีๆ ข้อยก็พาลูกไปเล่นจั่งซี้นะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปนะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเด็กน้อยมันหลาย แล้วก็ย้านไปติดลูกเขาจั่งซี้นะ มันสิมีปัญหาจั่งซี้ เพราะว่าฝรั่งเขาแบบระมัดระวังเรื่องการถ่ายรูปมาก แล้วก็บ่มีเวลาสิจะไปถ่ายรูปพี่น้อง แล่นนำลูก <laughs> เพราะว่าอยู่นี่นะพี่น้อง เวลาพาลูกไปเล่นน่ะ เขาสิประกบลูกเลยเด้พี่น้อง ทุกคนเลย พ่อแม่เนี่ยเขาสิประกบลูกแบบย่างนำก้นลูกก็คือเบิ่งลูกเล่นนะจ้ะ เขาสิบ่ได้ไปปล่อยให้ลูกเล่นลำพังนะจ๊ะ นอกเสียจากเด็กโตนะพี่น้อง เด็กโตเขาสิเล่น ปล่อยเล่นเลย ถ้าเด็กน้อยที่แบบอายุบ่ทันได้หลายนะพี่น้อง 3-4 ขวบนี่ พ่อแม่เขาสิประกบทุกคนเลยจ้ะ เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างเด็กน้อยมาก่อนนะ <laughs> ก็เลยเอามาเล่าสู่ฟังนะจ๊ะพี่น้อง เป็นอันแบบเรื่องของข้อยนะจ๊ะ การลูกกวนแหละจ้ะพี่น้องจ้ะ ข้อยก็บ่ฮู้ว่าสองป้าเพิ่นมาอยู่นี่ดนแล้วบ่ เบิ่งทรงก็เป็นตาอยู่ดนแล้วล่ะ เพิ่นก็สงสัยพามาเล่นนั่งเฝ้าหลานบ่ หรือจั่งใดก็บ่ฮู้ ข้อยก็บ่ได้ถามเพิ่นเนาะ เห็นแต่เพิ่นนั่งคุยกันอยู่นะจ๊ะ เพราะว่าลาวมีแต่ถามข้อยไง ข้อยก็เลยบ่ได้ถามลาว <laughs> ถามก็แนวบ่เป็นตาถามนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็เอาเรื่องอันสองยายมาเล่าสู่ฟังนะจ๊ะเนาะ ที่ลาวมาทักข้อยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็จะอันขอตัวลาไปก่อนละจ้ะพี่น้อง ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าทุกทุกท่านที่เข้ามาอันติดตามนะคะ อันขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ